ในโอกาสนี้นะครับ ขอเรียนเชิญอีกหนึ่งท่าน ซึ่งคงจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากผู้ที่ริเริ่มในส่วนของเกม Great King City นี้นะครับ ในโอกาสนี้ผมขอเสียงปรบมือนะครับ ให้กับกรรมการผู้จัดการของบริษัท Post Element นะครับ คุณธนัทจีระวานสิริกุลครับ
กราบสวัสดีท่านประธานดร.สุเมธตันติเวชกุลนะครับ และท่านผู้สนับสนุน ช่วงเวลาแป๊บเดียวเองครับช่วงประมาณ1อาทิตย์ผมก็ได้มีโอกาสไปชมภาพยนตร์ ใน โรงหนังนะครับ ครับผม ก็ ตอนที่หนังจะเริ่มนะครับ ก็ได้มีเพลงสรรเสริญพระบารมีเกิดขึ้นทุกคนในโรงภาพยนตร์เงียบแล้วก็ยืนตรงกันหมด แต่ก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งครับ ลุกขึ้นมาแล้วก็ถามว่าพ่อพ่อ พ่อยืนทำไม นะครับ จุดประกายนั้นผมพอจะเริ่มรู้แล้วว่าเอ๊ะผมควรจะเริ่มทำอะไรเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ที่ มีเรื่องอะไรแบบนี้ให้เข้าถึงเยาวชนและก็ประชาชนทั่วไปนะครับผมก็เลยเป็นที่มาของโครงการเกมออนไลน์นี้ว่าเราจะเริ่มทำยังไง เกมนี้ครับเป็นเกมที่เหมือนเกมปลูกผักแต่ไม่ใช่แค่เพียงปลูกผักนะครับเป็นการสร้างเมืองด้วย
มากกว่าการปลูกผักไม่ใช่แค่การปลูกผักแล้วก็สร้างเมืองอย่างเดียว เชื่อว่าหลาย ๆ คนในที่นี้เนี่ยคงต้องเคยเล่นเกมบน Facebook กันแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น Farmville Happy Story Happy Farm ต่าง
Happy Farm นะฮะ
ครับหรือว่า Sim City
ๆ เดี๋ยวลองมาดูเกมใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ
Nation
ตอนเดือนเมษายนนี้
ครับผม โดยสามารถคลิกไปที่ไอคอนบ้าน
ใช่คลิกที่ไอคอนบ้าน หลังจากที่คลิกที่ไอคอนบ้านแล้ว
นะ ครับผม
ก็จะมีแบบบ้านต่างๆ ให้เลือก ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเลเวลสูงขึ้นถึงจะเลือกบ้านที่
คือ แต่จุดเริ่มต้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามีความ basic ก่อนความพื้นฐานก่อนในการที่จะเริ่มริเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งในชุมชนของตนเอง
basic ก่อน basic ก่อน ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะฮะลองคลิกดู
ค่ะ ลองคลิกดูค่ะ เห็นว่าก็จะมีบ้านหลังแรกนะคะของเราอยู่ที่บนพื้นที่แล้ว ต่อมานะคะ หลังจากที่มีบ้านแล้ว ก็ต้องมีอาชีพให้กับคนในหมู่บ้านด้วย โดยอาชีพนะคะแน่นอนว่าเราจะมีการทำการ ทำฟาร์ม
ครับ
ปลูกพืชนะคะ แล้วก็เลี้ยงสัตว์ ก่อนอื่นเราต้องเคลียร์หน้าดินก่อน เตรียมหน้าดินบอกก่อนว่าบริเวณนี้นะเราจะปลูกผัก หลังจากที่เตรียมหน้าดินแล้วนะคะ ก็สามารถเลือกเมล็ดพันธุ์พืชได้
ครับนอกจากการเคลียร์หน้าดินนะครับอาจจะต้องมีการแกล้งดินนะครับเพราะว่ามันเป็นพระราชดำริที่พระองค์ทรงริเริ่มขึ้นมา
สาธารณูปโภคต่างๆ อย่างเช่น วัด โบสถ์ สุเหร่า แน่นอนเรื่องศาสนานี้เมืองไทยเป็นประเทศที่ทุกศาสนาสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข เรามี option ให้เลือกอยู่แล้ว ไม่ว่าจะศาสนาไหน คุณอยากจะสร้างวัด สร้างโบสถ์ สร้างสุเหร่า ก็สามารถเลือกสิ่งที่ต้องการสร้างได้ ลองคลิกที่การสร้างวัดดูนะคะ อันนี้เป็นฟีเจอร์สำคัญอีกหนึ่งฟีเจอร์ในเกม
ครับ
เดี๋ยวจะให้คุณโจ๊กอธิบายนะคะ
ครับ เมื่อเราสร้างสาธารณูปโภคหรือว่าสิ่งก่อสร้างที่สำคัญ อาจจะมีการชักชวนเพื่อนๆนะครับ มาช่วยกันเล่นช่วยกันสร้าง อย่างเช่นที่เห็นในภาพนะครับ ก็คือเวลาผมสร้างวัดไปแล้วเนี่ยวัดจะยังไม่ขึ้น แต่ว่าจะเป็นพื้นที่มีแค่ก้อนดินก้อนหินอยู่
ครับ
เสร็จแล้วก็จะต้องไปชวนเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook นะครับ เข้ามาช่วยกันสร้างเพื่อให้วัดเนี่ยสำเร็จได้นะครับอันนี้จะเป็นภาพหน้าตานะครับ ตอนที่ไปชวนเพื่อนๆนะครับ ก็จะมี pop-up มาให้เรากรอกข้อความว่า ช่วยมาสร้างวัดให้ชุมชนน่าอยู่กันเถอะหรืออะไรประมาณนี้
ครับ
เสร็จแล้วสิ่งที่โพสต์ไปนะครับบน Facebook เพื่อนๆของเราเนี่ย
ก็จะมาคลิก
ก็จะเห็นด้วย
และหากเขาคลิกเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็ เมื่อเขาคลิกนะครับ ก็จะเหมือนกับว่าเราไปช่วยเพื่อนเราเนี่ย
ครับ
สร้างวัด เพื่อนเราก็จะได้วัดที่เสร็จสมบูรณ์
การคลิกทุกครั้งจะเปรียบเสมือนกับว่าฉันลงแรงร่วมสมมติคุณเล่นคุณร่วมสร้างกับคุณโจ๊ก
ถูกต้อง
ครับ
นะเหมือนกับคุณอะเอาไม้เอาอะไรไปให้คุณโจ๊กเพราะว่าวัดไม่สามารถสร้างคนเดียวเสร็จได้อยู่แล้ว
และนี่คือการใช้ในส่วนของโซเชียลเน็ตเวิร์กให้เป็นประโยชน์นะครับในโอกาสนี้ต้องรบกวนทั้งสองท่านอยู่บนเวทีก่อนแล้วต้องขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับดร.สุเมธตันติเวชกุลนะครับกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒน์ขึ้น เอาฤกษ์เอาชัยครับเปิดโครงการอย่างเป็นทางการครับบนเวทีครับ ต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ทั้งอาจารย์สุรพงศ์นะครับหนึ่งในผู้พัฒนานะฮะรวมไปถึงอาจารย์สนิตาด้วยนะครับเรียนบนเวทีนะครับ เราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะครับ5 4 3 2 1เรียนเชิญครับ ครับผมเดี๋ยวในโอกาสนี้นะครับต้องรบกวนนะครับ ทั้ง6ท่านนะครับให้ทางด้านพี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนได้มีโอกาสถ่ายรูป อีกเล็กน้อยนะครับ
รบกวนกล้องนี้นะคะพร้อมครับ1 2 3